สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Bavonchaikun Saekhow เลขที่ สิบแปด ชั้นปวสสามทับหนึ่งวันนี้ผมจะมาอ่านวงจรแตรครับ ไฟขั้วบวกของแบตเตอรี่เข้าไปที่ฟิวส์สิบ แอมป์ของแตร ออกไปยังขั้วที่ สอง เข้าไปยังที่ขั้ว แปดสิบห้า ของรีเลย์แตร ออกไปยังที่ขั้ว แปดสิบหก ไปยังปลั๊ก หนึ่ง เอ ขั้วที่ เจ็ด ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวอ่อนไปยังปลั๊ก สี่ บี ขั้ว ยี่สิบแปด ไปยังปลั๊ก สี่ อี ขั้วที่ สิบหก ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยังปลั๊ก A ข้อต่อรวม ไปยังปลั๊ก B ขั้วที่ หนึ่ง ผ่านสายไฟเส้นสีแดงของสวิตช์แตร เมื่อกดสวิตช์แตรจะทำให้หน้าคอนแทคแตกกัน ทำให้เกิดการลงกาว ทำให้เกิดการเหนี่ยวนำที่ขดลวดของรีเลย์แตร ทำให้หน้าคอนแทคแตกกัน ไฟจากฟิวส์สิบ แอมป์ของแตรออกไปยังขั้วที่ สอง เข้าไปยังขั้ว สามสิบ ของรีเลย์แตร ออกไปยังขั้ว แปดสิบเจ็ด ไปยังปลั๊ก หนึ่ง เอ ขั้วที่ แปด ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยังปลั๊ก เอ เอ หนึ่ง ขั้วที่ สิบเจ็ด ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยังปลั๊ก บี เอ หนึ่ง ขั้วที่ หนึ่ง ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยังปลั๊ก บี สอง ขั้วที่ หนึ่ง ของแตร ทำให้ลงกาว ทำให้เกิดเสียงแตรครับ